สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวร้อยเอ็ดได้เดินทาง มาฮอดลำตะคองแล้วพี่น้อง 5 โมงแลงฮอดลำตะคองแล้วจ้า ออกจากกรุงเทพฯบ่ายโมงเนาะ บ่าวสวรรค์ก็เหยียบเอาเหยียบเอาแบบบ่ได้พักเลย มาพี่น้อง ชมบรรยากาศช่วงแลงๆ ช่วงแบบ 5 โมงนำกันเนาะ เส้นลำตะคองเนาะพี่น้องเนาะ ยังสวยนะเนี่ยพี่น้อง แดดกำลังอ่อนๆ บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนหลาย แดดพอดีพองาม เอา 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 ป้า ฟ้าวเข้ามาเด้อ ใจเย็นเด้อบ่าวสวรรค์ขับรถ พี่น้อง มุ่งหน้าเข้าเส้นลำตะคองแล้วตอนนี้ โอ้ย วิวงามเลยนี่พี่น้อง วิวทัศน์กำลังสวยเลย แดดอ่อนๆ
นี่
อำเภอสีคิ้ว
ต้องสี่คิ้วด้วยไหมอ่ะ นี่ต้องเกาคิ้วหรือสี่คิ้วดี
ไปพี่น้อง ยาวจวดจวดจวด พุ้นละ ฮอดร้อยเอ็ดพุ้นละบัดนี้
ทางเส้นนี้งามๆ พี่น้อง มายามใดก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ เพราะว่ามีเอฟซีบางคนอาจจะยังบ่เคยเห็นเด้ สะพานของเนี่ย เส้นทางหม่องนี้เนาะ ผมว่าตั้งแต่สร้างนี่ก็ยิ่งใหญ่อลังการเลยพี่น้องเนาะ สร้างแบบว่าไต่แบบตีนเขาไปนะพี่น้อง สำหรับผมนะ บ่าวสวรรค์เนาะ ก็บ่เคยเห็นนะพี่น้อง แบบงานก่อสร้างที่แบบว่าแบบนี้เนาะ ก็เคยเห็นกับพี่น้องบางคนอาจจะเคยเห็นมาหลายที่เนาะ ไอ้แบบเนี้ยอาจจะแบบมองเป็นว่าปกติ เห็นบ่ ประมาณนั้น อาจจะบ่ตื่นเต้น บ่ตื่นตาตื่นใจปานใดเนาะ แต่ว่าสำหรับบ่าวสวรรค์เองเนาะ
กลับบ้านยามใดตื่นเต้นยามนั้น
กลับบ้านยามใดนี่ โอ้ย สะออนคักพี่น้อง สะออนงามสะพานเนาะ
พี่น้อง
ทีแรกว่าสิขึ้นสะพานข้างบนเด้พี่น้อง แต่ว่า โอ้ เปลี่ยนใจบ่เอาละ ย้านรถติดอยู่ข้างบนเนาะ เพราะว่าเคยขึ้นไปเมื่อ หลายปีแล้วเนาะพี่น้อง
ช่วงเขาเปิดให้ขึ้นไหม
ช่วงเขาเปิดปีใหม่เนาะพอขึ้นไปแล้วรถมันติดอยู่ข้างบนเนี่ย ไปไสบ่ได้ จอดอยู่หั่นล่ะพี่น้องโอ้โห ปวดขี้ปวดเหี่ยวสั่น ทรมานหลาย
อ๋อปุ่นอะเขาเย่เที่ยง
พุ่นน่ะพี่น้องภูเขามีกังหันลมอิหยังทุกพุ่นเนาะ
เขาเยเที่ยง
ขวามือนะพี่น้องเนาะผมรู้ว่า พี่น้องอาจจะเคยขึ้นไปบ่ แต่ว่าบ่าวสวรรค์นี่ขึ้นไปหลายเทื่อแล้วล่ะหลายรอบแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ขอแซงไปก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่แหละยาวๆพี่น้อง ไผบ่สะออนก็สร้างนะ แต่สำหรับบ่าวสวรรค์แล้วก็คือสะออนคัก
สะออนแล้วเนาะ
สะออนคักสะออนความงามเนาะ ภูเขาสมมุติว่าขึ้นข้างบนนี่นะ
งามเนาะ
บรรยากาศนี่จะดีมากเลย มันจะมองเห็นเขื่อนเนาะ
เนี่ย
มองเห็นเขื่อนอยู่ข้างล่างนะพี่น้อง แต่ว่านี่เขาวิ่งข้างล่างเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องก็ถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ภูเขาต่างๆพุ่นน่ะ ถือว่างามเด้พี่น้องงามงามคักขนาด สำหรับบ่าวสวรรค์นี่บ่เคยเห็นเลยล่ะ บ่เคยเห็นทางงามแบบนี้เนาะ เพราะว่ามี FC หลายคนเนาะ พี่น้องหลายคนก็คอมเมนต์บอกมาว่า มันบ่แม่นเส้นทางที่แบบ งามที่สุด สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วว่าซั่นแต่ว่าบ่าวสวรรค์ก็บ่เคยเห็นหม้องใดเนาะก็เคยเห็นแต่หม้องนี้ เลยคิดว่าหม้องนี้ล่ะเป็น แปลกตา ตื่นตาตื่นใจเราที่สุดนะพี่น้องคือแบบว่า อย่างที่บอกนะเราบ่เคยเห็นหม้องใดมาก่อน
อาจจะเป็นแถวทางเหนืองามจังซี่เนาะเฮาก็ยังบ่ได้เคยไป
น่า อาจจะเป็นภาคเหนือบ่ทางใดเนาะพี่น้องคอมเมนต์บอก บ่าวสวรรค์กับสาวร้อยเอ็ดได้นะพี่น้องนะแต่ว่า บ่าวสวรรค์ก็บ่เคยไปทางเหนือจักเทื่อเนาะ
เนี่ยไปแต่โซนอีสาน
ทางใต้ก็บ่เคยไปเด้พี่น้องหรือว่าทางเป็นทางภาคใต้บ่
ไปเฮาไปสุดก็คือชุมพรเนาะ
ภาคใต้ก็บ่เคยไป
เออ
ไปไกลสุดใต้สุดก็ชุมพรพี่น้อง แค่นั้นล่ะสุดแล้วพี่น้อง เต็มที่ล่ะ ชุมพรนั่นน่ะ แต่ว่าภาคเหนือนี่ก็ ยังบ่เคยได้ไปจักเทื่อพี่น้อง อยากมีโอกาสก็อยากไปอยู่เดะ อยากไปเที่ยวเขาคงเขาค้อภูทับเบิกอิหยังนะพี่น้องนะ
เที่ยวน่านนะ
เขาบอกว่า แต่ว่า
เดี๋ยวเชียงหมอกเชียงใหม่ไปสิอยากไปเด้อพี่น้อง
ไปบ่ได้ไปบ่ได้พี่น้อง
แต่
ทุนบ่มี
<laughs> ทุนทรัพย์เฮายังบ่ได้พร้อมปานใด
<laughs> ทุนทรัพย์เราบ่มีพี่น้องบ่มีโอกาสได้ไปดอก นี่ล่ะ มีแต่ถ่ายบรรยากาศในทางเมืองให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้แหละเห็นบ่พี่น้อง
นี่ก็งามอยู่เด้อพี่น้อง้
งามเด ไผว่าบ่งามพู้นน่ะ พุ้นโถ่พู้นน่ะมักปิ่นมักปิ่นเห็นมักปิ่นบ่
ฟิน ฟิน
<laughs> พัดลมพู้นน่ะมักปิ่นน่ะอาดเบิ่งดูหั่น พู้นนะพี่น้องตื่นตาตื่นใจส่ำใดก็เบิ่งเอา
ล่ะเห็นว่าผุนพัดลมใหญ่ผุน
พัดลมแหมพัดลมหมุนติ้วติ้วพู้นแหม
เยี่ยม
แต่ว่าขึ้นไปข้างบนนี่บักใหญ่คักเดะหั่นน่ะ
อ้ายเคยขึ้นไปเทื่อหนึ่งบ่แม่นบ่ลูก
โอ้ เบิ่งพี่น้อง สิว่าบ่งามจั่งใด พี่น้องที่เคยเห็นมาเห็นกับตาแล้วไป ใผบ่เคยเห็นก็เบิ่งโลดนี่ว่างามส่ำใดเนาะ พุ้นน่ะ ขวามือก็ภูเขา ข้างล่างก็เป็นทาง ข้างบนนี่เป็นทางด่วน ที่เฮาวิ่งอยู่นี่ก็ถนนเส้นธรรมดาเนาะ มิตรภาพเนาะพี่น้อง ถือว่างามเด้พี่น้อง งาม งามคัก งามแฮง งามหลายพุ้นนะ อันนี้ความสูงเนี่ยคือไต่เขาเด้นี่ ตีนเขาเด้พี่น้อง บ่แม่นตีนเขา อยู่กลางเขาเลยพี่น้อง อยู่กลางเขาเลยเด้เนี่ย ความสูงเนี่ย เห็นบ่ พุ้น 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 ฝั่งพุ้นรถวิ่งอยู่หั่น เห็นบ่พี่น้อง รถวิ่งอยู่น่ะ ถ้าวิ่งข้างบนนี่ถือว่าวิวสวยขนาดเนาะ พุ้นน่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง คือบ่าวสวรรค์ก็บ่ได้ขับช้าเด้พี่น้อง ก็แซงมาเรื่อยๆ เนาะ ให้พี่น้องว่าแต่บ่าวสวรรค์นี่ขับแช่ขวาว่าซั่น คืออย่างที่เห็นเลยพี่น้อง เขาช้าเขาก็ต้องขับแซงเนาะ ก็แซงมาเรื่อยๆ แล้วพี่น้องเนาะ หลายๆ คันนะ วิวงามๆ ตลอดพี่น้องเอ้ย ภูเขาก็มองสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเอ้ย เขื่อน ซ้ายมือก็เขื่อนลำตะคอง อันนี้ก็จุดพักรถเนาะพี่น้อง แวะขี้แวะเยี่ยวหม่องนี่ล่ะ จอดพักนอน นี่ล่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่
โอ้ย ปิ้งไก่เลยเนาะ
นี่ล่ะ หม่องจอด
บ่าวสวรรค์ก็ขับใน
พักรถ บอกไว้เลยว่าพี่น้องเนาะ เวลาขับรถนี่เฮาสิมักแบบขับยาวๆ ไปเลย เห็นบ่ อันนี้สร้างเลาะตีนเขาเลยพี่น้อง เห็นบ่นี่ สุดยอดบ่ ใผว่าบ่สุดยอดดูนะ เบิ่งนะ อาด อาด เบิ่งดูอาด ให้หลานเบิ่งพี่น้องพุ้นนะ
หลานหลับอยู่กับปู่
เบิ่งความงามว่าจังใดเนาะ บ่แม่นนะ เห็นพี่น้องว่ามันบ่งามซะดอก เห็นพี่น้องว่ามันมีงามกว่านี้ ก็เลยว่า เอ้า ถ่ายให้เบิ่งคักๆ ก่อนนะ คันบ่เชื่อกันเนี่ยนะ เห็นบ่นี่ ทางนี่ตีนเขาคักๆ เด้นี่ อยู่กลางภูเขาเด้นี่นะ ยังถนนส่ำนี้เนาะ สำหรับบ่าวสวรรค์นะ เราบ่เคยเนาะ ยิ่งบ้านบ่าวสวรรค์เนาะ ก็บ่มีแบบนี้พี่น้อง มันก็เลยตื่นตาตื่นใจจักหน่อยนึง บ่เคยเห็น แต่ที่ว่าบ้านนอกก็ว่าต่อพี่น้องเนาะ ก็ยอมรับละ บ้านเฮาบ้านนอก บ่มีแบบนี้เนาะ ครับ
พี่น้อง
ขอแซงก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เนี่ย
ยาวเติบเลยพี่น้อง
ยาวซะแล้วพุ้นน่ะ แม่นธรรมดาเด้พี่น้องพุ้น บ่าวสวรรค์อาจจะขับไวแน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ถามว่าไวบ่ ก็ถือว่าไวเติบแล้ววะเนาะ ก็แซงหมู่มาเรื่อยๆ เนาะ เนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย นี่ว่าบ่งามก็บ่ซ่างพุ้นน่ะ นี่นะ
งามสำหรับข้อย
ดูข้างบน ข้างบน คักบ่ เนี่ย ทางขึ้นภูเขาลงภูเขาได้นี่พี่น้องเอ้ย คือแบบว่าเราสามารถวิ่งความเร็วได้เนาะ 100 กว่าขึ้นไปโลดพี่น้อง เห็นปะ สำหรับคนที่มีความพร้อมพอสมควรนะพี่น้อง ถึงจะใช้ความเร็วได้เนาะ บ่แม่นว่าทุกคนจะสามารถวิ่งเร็วได้เนาะพี่น้อง มันก็อยู่ที่ความสามารถหรือความพร้อมของร่างกายแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่าวสวรรค์ก็เพิ่งออกมาจากกรุงเทพฯ ก็คือยังมีกำลังอยู่พี่น้อง พุ้นละ กำลังก็จะไปหมดอยู่พุ้นละ ใกล้ๆ ถึงร้อยเอ็ดพุ้นละพี่น้อง มืดๆ จักหน่อยหนึ่งก็เริ่มแบบขี่ช้าลงแล้วล่ะ ก็บ่ไวแบบนี้ตลอดดอกพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้มันกลางวันเนาะ มันก็ขี่ได้เร็วได้นะพี่น้อง แต่ว่าถ้ากลางคืนก็สิบ่ค่อยปานใดดอกนะ เนี่ยพี่น้องตกมาแล้วนะ
พี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสาวร้อยเอ็ดเดินทางฮอดไสแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดลำตะคองแล้วเนาะพี่น้อง จังใดสาวร้อยเอ็ดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ว่าสาวร้อยเอ็ดเดินทางฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ สาวร้อยเอ็ดก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวร้อยเอ็ดกับบ่าวสวรรค์เนาะ
เข้ามาติดตาม
เข้ามาติดตาม สาวเอ็ดเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยแน่เด้อพี่น้องเนาะ มือใหม่หัดเฮ็ด <laughs> มือใหม่หัดเฮ็ด
มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
อาจสิเว้านำก็บ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ หัดเฮ็ดไปแบบว่าหัดฝึกเจ้าของนำอะเนาะพี่น้องเนาะ
สำเนียงบ่ม่วน
สำเนียงบ่ม่วนก็ขออภัย เว้าแข็งไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยพี่น้องติชมกันได้แน่นอนนะ ได้เด้อจ้าเด้อ ไป สาวเล็กก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กราบสวัสดีค่ะ และบ๊ายบาย